กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้อยู่เกมเดิมนะเกมแนวขับรถนะเป็นเกมแบบที่เรามาแต่งรถวันนี้เราจะมา แต่งรถกันนะครับโอเค เฮ้ยนี่เป็นกันนี่นี่ว่าเราต้องไปโหลดก่อนนะครับอันนี้คือเข้ามาในเกมแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับมันก็จะให้เราไปโหลด พวก skin รถนะครับแต่เราต้องดูด้วยนะว่าเราใช้รถอะไรนะครับเนี่ยมันจะมาให้เราแบบมันจะเลือกให้เราเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันได้ใช้ได้หลายคันนะเนี่ยมีรูปไปเยอะมากเลยมีตั้ง3หน้านะครับเดี๋ยวเราดูว่าอุ้ย นี่มีรถหลายคันนะเนี่ยมีเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวไปดู Bus มี Bus Simulator ด้วย เราจะมาโหลดไอเกมพวกนี้เล่นนะ Pick Up Brazil Pick Up นี่ยังไม่มี แปลว่ามีหลายเกมเนี่ยไหมเกมนี้ก็มี Car Meet Up ผมไม่รู้ว่าเป็นรถกินเกมอะไรนะเดี๋ยวเรา Motor Multiplayer หรออุ้ยนี่ก็น่าเล่นน่าสนใจ Bus Simulator X อุ้ยอันนี้ก็น่าสนใจครับดู เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่น Bus Simulator X กันนะครับ Truck Simulator X ก็มี skin อู้ ผมว่าผมมีเกมเล่นละ นี่คือขนาดตื้อตันนะเดี๋ยวสีเหลือง สีเหลืองก็ได้อยู่แล้วเนี่ย กระโดดไปเลยเฮ้ยอันนี้มัน new game นี่หว่า เนี่ย Van Simulator X Player อันนี้เป็นเกมรถตู้นี่ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ยโหลดมาก่อนโหลดมาเลย เราในหาเกมเล่นเลยนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเคมา โอเคโหลดไปฮะ คันนี้สีเหลืองนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เขาเรียกว่าเลือกอันนี้เลยนะเดี๋ยวผมขอไปเลย เลือกรถใหม่ก่อนนะรถคันนั้นมัน ยังไม่ไหวนะเดี๋ยวมาดูว่ารถคันใหม่จริงๆมันมีรถหลายคันหลายประเภทนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้เราขับบ้างนะเดี๋ยวผมพาดูนะฮะ ใจเย็นๆเกมมันโฆษณาเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีนะ เนี่ยมันเป็นเกมออนไลน์แต่เราจะเล่นออนไลน์กันเราไปดูว่าคนอื่นเขาใช้รถอะไรกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนรถก่อนนะครับนี่ถ้าเปลี่ยนรถได้นะครับเนี่ยมีรถแบบหลายประเภทนะ แต่ชอบสุดน่าจะเป็นไอ้กระบะแหละกระบะน่าจะดีที่สุดละ นี่ไงนี่อันที่เราแต่งไว้ครั้งที่แล้วเนาะ เสียเอาด้วยกันนะ เราต้องดูโฆษณาในการเลือกในการเอารถนะครับขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเครถเรามาแล้วแล้วก็กด browse ตรงนี้นะเพื่อกับการเลือก skin รถนะไปที่ดาวน์โหลดที่เราโหลดไปนี่นะเมื่อกี้เราโหลดไว้นะครับ นี่ skin เรามาแล้ว กดใช้ก็ต้องดูโฆษณาอีก <laughs> จะบ้าตาย โอเคโอ้โหสีเหลืองก็สวยในคอนโด นอกจากแต่ง skin ได้แล้วเราสามารถแต่งอย่างอื่นด้วยนะเนี่ยพวก อะไรนะก็มีเยอะอยู่นะครับ พวกล้อพวกอะไรก็มีนะแต่ว่าเฮ้ย วันนี้แล้วกันนะเนี่ยสีไป มีโหมดออนไลน์กับโหมดออฟไลน์นะผมโหมดออนไลน์ดิรออะไรอ่ะไป รถสวยต้องอวดหน่อยคอนโด Let's go นี่โอ้ยคนนี้ได้เซิร์ฟ10 คนเลยนะเซิร์ฟนี่คนเยอะเขาไปเซิร์ฟคนเยอะๆเลยนะครับเข้าไปเลย โอเค นี่นะ ขับไปดิ <laughs> แล้วจะโอ้โหแล้วการควบคุมมันแบบเดี๋ยว setting แล้วมี setting ให้เราปรับไหมเนี่ยผมไม่อยากโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูคนดีกว่านะครับนี่มาละ โอ้โหเนี่ย เขาแบบแต่งกันนะ นี่รถเรานะ รถเราก็เท่อยู่ โอ้ยมันดันรถเราทำไมเอ้า เขาดันรถเราทำไมวะน่ะ เนี่ยรถเราโอ้โหเท่จัดเลยอะ ใช้ได้อยู่นะคนดู นี่ ประมาณนี้เนาะว่าเรียนออนไลน์ได้นะครับเนี่ยพิมพ์คุยอะไรกันได้หมด นี่ โอ้เท่จัดแต่มุมกล้องมันแปลกๆอยู่นะ รถเราสีเหลืองเหลืองทั้งคันเลยนะ เหลืองทั้งคันเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ได้อยู่เท่อยู่นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากเล่นเกมนี้มันเดินยังไงวะนะมันเดินแปลกวะ เนี่ย ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนหามุมถ่ายรูปสวยๆหน่อยนะครับนี่ สวยสวยแน่ตรงนี้แหละมุมนี้โอเค แชร์เลยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมหรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย